เวลา 18:38 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี 2559 ถึง 2560 เป็นวันแรก โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโอกาสที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครและมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยประจักษ์ถึงพระปรีชาสามารถในด้านการทหารด้านการบินและทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ เพื่อช่วยเหลือประชาชนตลอดจนสนับสนุนการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนจากนั้นพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ2คนและพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครและมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมารวมทั้งสิ้น 2,349 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครได้น้อมนำพระบรมราโชบายตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นไปปรับใช้และยังยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วยการทำสื่อการเรียนรู้ผ่านระบบ DLTV ร่วมมือกับชุมชนและองค์กรในท้องถิ่นเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก โดยการเพิ่มคุณค่าและมูลค่าผลิตภัณฑ์ชุมชนและสินค้าการเกษตรส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ด้านการผลิตและพัฒนาครูมุ่งสร้างครูของพระราชาและมุ่งเน้นเรื่องการเป็นที่พึ่งของท้องถิ่นด้วยการพัฒนาท้องถิ่นอย่างเป็นรูปธรรมผ่านโครงการต่างๆโดยมีบุคลากรร่วมทำงานแบบองค์รวมกับชุมชนและภาคีเครือข่ายเพื่อให้ชุมชนได้รับการพัฒนาและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน